ใครที่ไหนบอกว่าการจบโรงเรียนวัดมันประสบความสำเร็จไม่ได้คำพูดถากถางมีทั้งชีวิตเป้าหมายนุกมันใหญ่กว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นุกอยากให้พ่อแม่นุกมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อะไรตามที่เขาต้องการอะไรก็ตามที่ฟังแล้วมันไม่มีความสุขมันเป็นด้านลบนุกเพิกเฉยแล้วนุกเดินต่อค่ะการที่เราไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นเราก็ไปต่อได้นี่ ชื่อมณีนุชโสพลสกุลศักดิ์นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Baby Hill จำกัดค่ะนุกเองเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นคนไม่มั่นใจอะไรมาก่อนเลยนะแล้วนุกรู้สึกว่านุกพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตหลายอย่างที่เกิดจากความที่ไม่มั่นใจในตัวเองถูกคนเอาเปรียบมากมายอาจจะด้วยครอบครัวคนจีนรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นสมัยก่อนคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะอยากให้เรียนโรงเรียนใกล้บ้านก็จะไปโรงเรียนวัดตัวเราอ่ะไม่ได้คิดหรอกว่าการที่เราเรียนโรงเรียนวัดแล้วมันจะต้องโอเคไม่โอเคแต่พอที่เราไปเจอคนอีกกลุ่มนึงอาจจะเป็นญาติญาติพ่อแม่พี่น้องหลายๆอย่างเขาก็จะบอกว่าอ้าวเรียนโรงเรียนวัดหรอ อุ้ยทำไมให้ลูกเรียนโรงเรียนวัดอ่ะแล้วโตขึ้นมานี่จะทำอะไรเนี่ยไม่เหมือนคนนั้นเลยนะลูกคนนี้เป็นหมอลูกคนนั้นมันก็เหมือนมีความกดดันในใจว่าแบบเฮ้ยเราโดนเปรียบเทียบจนอยู่วันนึงกลับมาถามพ่อว่าแบบนุกอยากเรียนโรงเรียนเอกชนน่ะนุกสามารถเรียนโรงเรียนเอกชนได้ไหมเขาก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นแค่ส่วนประกอบ หลักๆมันอยู่ที่เด็กถ้าเด็กมันจะเอาการเอางานอ่ะไม่จำเป็นต้องเรียนโรงเรียนเอกชนหรอกญาติๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแอร์ติดที่ห้องนอนอย่างเงี้ยซึ่งนุกก็ไม่มีถามพ่อว่าทำไมไม่ติดแอร์ให้อ่ะก็อยากนอนแอร์บ้างเขาก็บอกว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแล้วไม่เคยลำบากมาก่อนวันหนึ่งไม่มีป๊าป๊านุกจะใช้ชีวิตยังไงนุกยังใช้ชีวิตนอนพัดลมไม่ได้หลังจากนั้นนุกคือนอนพัดลมมาตลอดจนกระทั่งแบบเข้ามหาลัยถึงจะได้นอนแอร์ค่ะโดนดูถูกมาตลอดตั้งแต่เด็กอะค่ะก็เลยเหมือนมีความไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเดินไปขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วคนบนรถเมล์มองไม่กล้าขึ้นพอบอกให้คุณพ่อไปส่งที่ป้ายรถเมล์ก็บอกให้คุณพ่อหยุดก่อนถึงป้ายรถเมล์ประมาณ1กิโลเพื่อเราเดินไปเองคุณพ่อก็จะถามว่าทำไมต้องขนาดนี้สาเหตุหลักๆก็คือเราอายค่ะเรากลัวคนบนรถเมล์มองเรากลัวคนอื่นเขามองว่าพ่อเรามาส่งเรากลัวคนอื่นเขามองว่าเราเป็นลูกแหง่เรากลัวทุกอย่างเวลาไปเข้าธนาคารเราก็กลัวคนที่ธนาคารจะมองเราไม่กล้าสบตาคนไม่กล้ามองหน้าคนเลยค่ะเราใช้ชีวิตอย่างนั้นพักใหญ่ๆเลยจนเรารู้สึกว่า เราเจอปัญหาหนักๆคือเรากลัวว่าเพื่อนจะไม่คบเราเรากลัวไม่มีเพื่อนนุกมีแบบเหมือนมีปมในใจนิดนึงนุกอยู่ในโรงเรียนเนี้ยค่ะนุกถูกกลุ่มเพื่อนไม่ชอบเวลากินข้าวนุกก็ต้องกินข้าวคนเดียวจนมีวันนึงที่จำฝังใจและจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้ก็คือเข้าพรรษาแล้วที่โรงเรียนเขาก็จะมีเป็นเทียนหล่อพรรษาเงี้ยค่ะเขาก็จะให้ทุกคนเอาเทียนไปหยอดหยอดตามที่หล่อพรรษาปรากฏว่าสมุดเลขทุกอะค่ะถูกเขียนด้วยเทียนทุกหน้าเลยมันเลยทำให้นุกไม่สามารถส่งการบ้านคุณครูได้อะไรเงี้ยค่ะประจวบกับเพื่อนเอาสมุดนั้นไปทิ้งถังขยะคือคุณครูเรียกนุกออกไปตีหน้าชั้น แล้วมันก็เลยเป็นความฝังใจหนึ่งอายเพื่อนด้วยมันเสีย self แล้วมันรู้สึกมีปมเฮ้ยทำไมเพื่อนจะต้องแบบไม่ชอบเราขนาดนี้อะไรเงี้ยจนเราไม่มีเพื่อนเราใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่นานมากค่ะจนปลายทางเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะไม่สมประกอบทางด้านร่างกายเท่าไหร่แต่สุดท้ายปลายทางเขาก็คบเราเป็นเพื่อนนะคะจากจุดนั้นมันก็ทำให้นุกแบบจริงๆการที่คนเขาจะไม่ชอบเราอะจริงๆเราไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์เลยนะเพราะมันยังมีคนที่แบบภายนอกเขาอาจจะไม่โอเคในสายตาคนอื่นแต่สุดท้ายเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้มันทำให้เรามองคนจริงๆมองไปถึงแก่นข้างในมากกว่าที่จะมาตัดสินคนด้วยภายนอกมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่ออยากให้เรามีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของภาษาอังกฤษเหมือนอยากให้เราเรียนโรงเรียนอินเตอร์พอเราเข้าไปเรียนนะคะมันมีความแตกต่างกันมากคนส่วนใหญ่ที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาก็ไม่จบนอกมาก็เรียนโรงเรียนเอกชนมาแต่ของเราอะกระโดดจากโรงเรียนวัดแล้วข้ามไปเป็นโรงเรียนอินเตอร์ดังนั้นความแตกต่างมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนมากพ่อหันมาถามว่า ไหวไหมกับการที่จะอยู่ในสังคมแบบนี้ นุกก็บอกว่านุกไม่รู้นุกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะวันนั้นนุกรู้สึกว่านุกไม่ไหวแล้วกับจุดแบบนี้กับจุดที่โดนเพื่อนเอาเปรียบคือกลัวเป็นโรคจิตไปเลยค่ะช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราขอใช้จุดที่เป็นจุด turn point ของเราในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกันก็ช่างมันเข้าไปก่อนพอเข้าไปถึงแล้วโอ้โหชัดเจนเลยค่ะจุดที่เขาเป็นกับจุดที่เราอยู่มันต่างกันมากมากๆเขาจะมีให้แนะนำตัวจบมาจากที่ไหนแบบไหน เราก็แบบไม่มั่นใจอะไม่กล้าพูดอะเอ้ยเราจบมาจากโรงเรียนไม่กล้าพูดอะจนมีแว็บหนึ่งมันเหมือนสมองมันตีกันมีร่างหนึ่งนางร่างหนึ่งดีดเราขึ้นมาแนะนำเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวนี้นี้จบมาจากโรงเรียนวัดค่ะแล้วก็ถามตัวเองว่าโรงเรียนวัดมันผิดตรงไหนวะมันไม่ผิดแต่แค่ว่าเราไปตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะมองเราแบบนั้นแต่เขาก็บอกอ๋อจบโรงเรียนวัดใช่จบโรงเรียนวัดแล้วมีอะไรไหมก็ไม่มีสุดท้ายนุกวนกลับมาถามตัวเองว่านุกหนีจากความจริงพวกนี้ไม่ได้เลยสักวันจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตามนุกวนกลับมานุกก็เรียนโรงเรียนวัดจริงๆแล้วใครที่ไหนบอกว่าการจบโรงเรียนวัดมันประสบความสำเร็จไม่ได้มันไม่เกี่ยวอย่างที่พ่อนุกบอกมาเสมอว่าสุดท้ายมันอยู่ที่เราสิ่งแวดล้อมเป็นแค่ส่วนประกอบเรานั่นแหละคือแกนสำคัญทุกวันนี้เจอญาติญาติถามเรียนโรงเรียนไหนเรียนโรงเรียนวัดมีอะไรไม่มีเรียนโรงเรียนวัดมีอะไรไหมไม่มีโรงเรียนวัดมันทำให้เด็กเกเรหรอมันก็ไม่ใช่อยู่ที่เราค่ะ ช่วงก่อนที่จะจบอะค่ะเราอะพลาดทุกโอกาสที่เข้ามาหาเราด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมีคนมาบอกว่านุกเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไหมนุกก็แบบไม่กล้าอยู่ดีๆวันดีคืนดีทำไมนุกต้องมาแบบมาแคร์สายตาคนอื่นเยอะทำไมนุกไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างอะลองสู้กับมันสักตั้งสิแล้วเราจะไปเต้นต่อหน้าคนอื่นทำไมเราต้องอายเราทำอะไรผิดเราไม่ได้ไปทำอะไรคนอื่นถูกไหมคะก็เลยตอบรับเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่โรงเรียนตอนม.ปลายค่ะเป็นก้าวแรกถ้าเรารู้สึกว่าเรากลัวอะไรอะ เราอย่าไปหนีมันสู้มันไปเรื่อยๆคนมองอายค่ะหลังจากนั้นพอตั้งแต่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์มันก็เหมือนประตูแรกเลยที่เริ่มแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นนะคะแค่ได้ลองทำก็พอไหวพอหลังจากที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ปุ๊บอะค่ะเพื่อนก็พูดว่า ช่างกล้าเนาะ มันก็จะเป็นคำพูดที่ถากถางอยู่ในใจตลอดแต่เรามองว่าเราต้องใส่ใจคำพูดเหล่านั้นไหมเขาไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรามีคำหนึ่งที่แม่พูดตลอดว่าเราขอเงินเขากินหรอเราถึงจะต้องไปแคร์เขาเราไม่ได้ไปแบมือขอเงินเขานี่ใช่ค่ะก็ไม่อายค่ะก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้ <laughs> ไม่อายค่ะเข้าไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้าบอกว่าเราถ่ายรูปลงใบปลิวไหมใบปลิวของบริษัทผ่านมาแล้วนะไอชีลีดเดอร์แค่นี้เองไม่ได้เป็นคนที่สวยที่สุดในบริษัทไงแต่พอแบบเจ้านายบอกว่าให้ไปทำเจ้านายเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาไม่ได้มองว่าเราสวยที่สุดแต่เขามองว่าเราอยู่แผนกการตลาดก็ดี save cost อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้เราไปถ่ายอะไรเงี้ยคิดนะคนอื่นเขาจะว่าเราไหมเขาจะแบบอุ้ยคิดว่าตัวเองสวยหรออะไรเงี้ยคือคิดนะแต่สุดท้ายไม่สนใจค่ะไปต่อค่ะก็ช่างมันแค่หลับตาวุบเดียวก็ถ่ายเสร็จแล้วให้ทำไปก่อนก็จะมีแบบถ่ายรูปลงนิตยสารเกี่ยวกับ PDA โทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลือกที่จะรับโอกาสนั้นเหมือนกันภาพเหล่านั้นไม่มีใครไปเปลี่ยนภาพนั้นได้แล้วถูกไหมคะเพราะครั้งหนึ่งเราแค่เคยทำมันก็เห็นแล้วมันก็ภูมิใจเราได้ข้ามผ่านความกลัวที่สำคัญใช่วันหนึ่งเราไปทำงานที่ที่สองเราก็ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบยิ่งกว่ามัธยมคือเป็นการถากถางแบบผู้ใหญ่จำนวนก็มากกว่าเดิมคำพูดก็แรงกว่าเดิมเราทำงานได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเพราะว่าเราเลียแข้งเลียขาหัวหน้า present แบบเนี้ยไปเรียนใหม่ดีกว่าไหม อยู่ในห้องประชุมแล้วแบบมันไม่ใช่คนเดียวมันจำนวนเยอะ10กว่าคนแล้วพูดต่อหน้าในที่ประชุมทั้งอายทั้งแบบเสีย self อะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนเรารับมือแค่เด็กอันนี้เรารับมือกับผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเรารุ่นเดียวกับเรามันแรงถึงขนาดที่แบบอยากจะลาออกอะค่ะ กลับบ้านก็แบบเครียดมากพ่อถามว่าเป็นอะไรพวกนั้นแบบนุกดูเงียบผิดปกติใช่ค่ะนุกเครียดมากเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานไม่ยอมรับในขณะที่เราอายุน้อยแล้วเราเข้าไปทำงานใหม่ตำแหน่งใหม่ด้วยทุกอย่างมันใหม่ มันก็เลยเพิ่มความกดดันให้ตัวเราเองพอสมควรเรากลับมา work จริงๆว่าสิ่งที่เขาพูดจริงๆเนาะเราควรต้องไปเรียนมาใหม่แต่ไม่ได้ถึงขนาดต้องไปเรียนมหาลัยใหม่เราแค่ไม่ได้ศึกษาตรงนั้นดีพอเราคิดว่าเราดีแล้วอะเรายังดีไม่พอไปคุยกับหัวหน้าว่าจะลาออกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหัวหน้าพูดมาคำนึงว่าถ้าวันนี้คุณคิดจะลาออกแล้วคุณตัดสินใจแล้วอะเขาไม่ห้ามแต่ถ้าคิดว่าตัวเองยังดีไม่พอยังพัฒนาได้อีกกลับไปคิดใหม่ นุกเลยกลับมาคิดใหม่จริงด้วยค่ะนุกยังดีไม่พอจริงๆนุกกลับมา work กับตัวเองหนักขึ้นกว่าเดิมในจุดที่เขาถากถางนุกค่ะอยู่คนเดียวพักนึงเลยใหญ่ๆเลยค่ะจนรู้สึกว่าการที่เราจะเติบโตขึ้นมาในจุดไหนสักจุดหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่หัวหน้าผลักดันเราคนเดียวอ่ะเราต้องได้รับการยอมรับจากทุกคนจริงๆเราถึงมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างภาคภูมิใจค่ะการที่เราเจอสถานการณ์ที่ว่าเราอายุน้อยแล้วเขาไปทำงานแต่ในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆมันทำให้คนเกิดความไม่ชอบเรามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถจัดการกับตัวเองได้จนวันหนึ่งก็ได้มีจุดที่มันยอมรับตัวเองแล้วก็ข้ามผ่านจุดคำพูดเหล่านั้นไปได้เราคิดอยู่ในใจว่าเรามาทำงานนุกอยากมีชีวิตที่ดีนุกมองว่าเป้าหมายที่พวกคุณดูถูกฉันอะ มันเล็กเกินไป เป้าหมายเราใหญ่กว่านั้นเยอะเราไม่ใส่ใจคำพูดของพวกคุณแน่นอนเราต้องการเลี้ยงดูพ่อแม่ถึงแม้บ้านนุกจะไม่ได้ลำบากถึงขนาดว่าแบบกัดก้อนเกลือกินก็ตามแต่เป้าหมายในชีวิตของนุกที่มันใหญ่มากคือนุกอยากให้พ่อแม่นุกมีชีวิตที่ดีขึ้นนุกอยากให้พ่อแม่นุกสุขสบายนุกอยากให้พ่อแม่นุกได้อะไรตามที่เขาต้องการดังนั้นเป้าหมายนุกมันใหญ่กว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นุกปล่อยผ่านแล้วนุกเดินต่อเลยไม่สนใจหลังจากนั้นเขาพูดมาเหอะค่ะนุกปิดหู แต่นุกมองหน้าเขานะแต่นุกปิดหูไม่ได้สนใจนุกมองว่านุกอยากจะฟังเฉพาะคำที่นุกต้องการจะฟังแล้วมันจะลงใจอะไรก็ตามที่ฟังแล้วให้นุกรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขมันเป็น negative มันเป็นด้านลบนุกเพิกเฉยแล้วนุกเดินต่อค่ะการที่เราไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นเราก็ไปต่อได้นี่ คำพูดที่นุกโดนมาแรงเยอะมากเลยนะหลายๆคนน่าจะเคยเจอเวลานุกป่วยอย่างเงี้ยนุกลาหยุดอะค่ะหัวหน้านุกเองบอกกับนุกว่าป่วยการเมืองหรือเปล่ามันไม่ได้ป่วยจริงหรอกมันไม่ได้ปวดหัวจริงหรอกมันป่วยการเมืองอยากจะบอกกูป่วยจริงก็พูดไม่ได้ค่ะแต่ลึกๆในใจอะป่วยจริงๆอะนอนซมอยู่ที่บ้านโอเคไม่เป็นไรก็ผ่านไปอะค่ะคำพูดที่สองเขาบอกว่านั่งคุยกับนอนคุยมันต่างกันเนาะไอเราอย่าไปคุยอะไรกับเขาเลยไอ้นุกมานอนคุยความหมายเนี้ยมันคือดูถูกเราถูกไหมซึ่งนุกมองว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอะ แต่มันก็เฟลในช่วงแรก3เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายถึงมาคุยกับนุกได้เฟลอีกแต่ความจริงมันไม่ใช่เพศผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะแต่ด้วยความที่เพศผู้ชายเขาเป็นคนตรงไปตรงมาสมมติคอมพิวเตอร์นุกเสียอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบอกเลยว่าต้องการอะไรต้องการลงโปรแกรม1 2 3เราก็ลงโปรแกรมเสร็จแล้วมันก็จบอะค่ะ1 2 3 4แต่ผู้หญิงกลุ่มที่นุกเจอจะเป็นแอะอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่โทนนุกไงนุกไม่ได้หมายความว่าเขาผิดแต่แค่นุกเป็นคนแบบนี้ดังนั้นนิสัยนุกจะออกไปแนวผู้ชายมากกว่านุกจะคุยกับผู้ชายได้ง่ายกว่าการที่คุยกับผู้หญิงที่มีแต่น้ำแล้วไม่มีเนื้อนุกชอบคุยกับคนที่มีเนื้อมากกว่าดังนั้นคนที่มีเนื้อเขาจะเป็นเพศอะไรเป็น LGBTQ เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนุกไม่ซีเรียสค่ะนุกคุยได้หมดนุกขอให้เป็นคนตรงไปตรงมาแล้วคุณจะสื่อสารอะไรคุณพุ่งประเด็นมาเลยคุณไม่ต้องอ้อมค้อมคุณอยากได้อะไรหนึ่งมาเลยฉันให้ได้ฉันจบไม่ได้ก็ต่อรองกันไหม negotiate ให้อยู่ตรงกลาง4ก็คือเจ้านายส่งให้แบบนุกไปดูงานต่างประเทศเขาก็บอกว่าแปลกเนาะคนทำแม่งไม่ได้ไป คนไปดันไม่ได้ทำงานซึ่งจริงรู้ได้ไงว่าไม่ได้ทำที่ผ่านมาก็ทำงานมาตลอดเนี่ยคำพูดถากถางอะมีทั้งชีวิตเจ้านายอย่างเงี้ยค่ะประเมินเกรดทุกเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันไม่โอเคเงี้ยเขาโยนแบบฟอร์มการประเมินนะต่อหน้าเลยค่ะโยนลงโต๊ะที่แบบเสียงดังมากกระแทกลงไปเลยเฮ้ยพูดดีๆก็ได้ปะทำไมจะต้องกระแทกทำไมต้องใช้อารมณ์โดนมาเยอะมากบางครั้งเราทำตามที่เจ้านายบอก เจ้านายพูดเป็นภาษาอังกฤษมาว่าถ้าวันนี้ไอ้บอกให้ยูไปกระโดดตึกยูไปไหมเอ้าคือเอาแบบไหนทำตามก็ไม่ได้ทำนั่นก็ไม่มีไอเดียคือรู้สึกว่ามัน fail ทุกจุดอะจนสุดท้ายดึงกลับมาตัวเองเฮ้ยเราเป็นตัวเองเราอย่าไป fail กับคำพูดเหล่านี้เราตั้งสติสิคนที่ว่าเราทั้งหมดเราต้องดูด้วยนะถ้าเขาไม่มีเหตุผลไม่ว่าเขาจะเป็นใครเราไม่จำเป็นต้องใส่ใจเราใส่ใจเฉพาะคนที่มีเหตุผลผู้ใหญ่ไม่ได้บอกว่าเขาถูกเสมอนะเขาแค่เกิดมาก่อนทุกวันนี้นุกก็บอกว่านุกไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดค่ะนุกแค่ผ่านมาแล้ว ทุกอย่างที่พี่ผ่านมาน้องไม่ต้องมาเจ็บเหมือนพี่คนที่อายุมากไม่จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดสมัยนี้มีเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนที่อายุน้อยแต่ความคิดความอ่านเขามากกว่าผู้ใหญ่ก็มีซึ่งตัวนุกเองนุกยอมรับได้แต่นุกเข้าใจว่าคนสมัยก่อนอาจจะยอมรับจุดตรงนี้ไม่ค่อยได้มันถึงเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มันค่อนข้างแตกต่างกันถึงแม้จะเป็นบริษัทอินเตอร์ก็ตามมันก็ยังมีจุดบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราโดนกีดกันเราโดนแบ่งแยกทั้งแม่ทั้งเจ้านายเก่าเขาบอกไว้ว่าเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญพี่ๆทุกคนที่เขาตำแหน่งน้อยกว่าเราเราเคารพเขานะเราไหว้เขาค่ะแต่เวลาเราทำงานอะเรามีอีกบทบาทหนึ่งคือบทบาทของการทำงานใส่หมวกที่มันต่างกันมันทำให้เราดึงตัวเองออกมาด้วยสภาวะที่มันต่างกันการที่เราเป็นหัวหน้าเขาไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปชี้นิ้วทางเขามันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ค่ะการที่จะทำให้คนเคารพอะค่ะมันจะต้องมีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณพระเดชคือตำแหน่งหน้าที่การงานพระคุณคือความรู้ความสามารถค่ะเมื่อวันหนึ่งคุณไม่มีตำแหน่งคุณไม่มีหน้าที่อำนาจคุณจะหายไปพระเดชคุณหายไปละความรุนแรงคุณหายไปความอำนาจคุณไม่มีคุณตัดไปเลยค่ะแต่สิ่งที่ยังจะคงเหลืออยู่กับคุณตลอดชีวิตก็คือพระคุณค่ะบริษัทนั้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะเขาก็จะโทรมาแบบเข้าใจนะไปทำงานที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยช่วยเขียนสูตรให้พี่หน่อยนะช่วยทำอันนี้พี่หน่อยนะแล้วส่งกลับมาพี่หน่อยนุกก็ยินดีดังนั้นอ่ะพระคุณที่นุกบอกอะค่ะถ้าแปลความหมายง่ายๆก็คือบุญคุณบุญคุณในที่นี้มาจากอะไร 1 เกิดมาจากความรู้ความสามารถการยอมรับการรับฟังความคิดเห็นคนอื่นที่สำคัญคืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดค่ะถ้าเราสามารถมีความคิดแบบนั้นได้แล้วอะค่ะนุกคิดว่าวันหนึ่งอะพระเดชคุณหายไปบุญคุณคุณยังเหลืออยู่เหลือให้จดจำหนึ่งก็คือกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำใครก็ตามยื่นข้อเสนอให้อะอย่าปฏิเสธเลยเพราะทุกอย่างมันคือประสบการณ์ของเราอะก็ลองทำเดี๋ยวมันก็กล้าเองการที่เราไม่กล้าทำอะไรเลยมันปิดตัวเองไปหมดเลยมองไปถึงปลายทางถามตัวเองว่าถ้าวันนี้กูยังเป็นแบบนี้อยู่ยังเป็นนิสัยแบบนี้อยู่อะปลายทางอาชีพที่คุณจะเป็นแล้วยังเป็นคนนั้นได้อยู่ไหมถ้าคุณถามตัวเองแล้วคุณตอบว่ายังเป็นได้เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณถามตัวเองแล้วปรากฏว่าภาพที่คุณจะไปอะคุณเป็นแบบนี้คุณไปไม่ถึงก็เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงมีหลายวิธีในการเปลี่ยนแปลงแต่วิธีของนุกคือการทำไปเลยทำบ่อยๆทำซ้ำๆอย่างทำคลิป TikTok เนี่ยค่ะนุกไม่กล้าทำไม่กล้าแบบเอาหน้าออกมาสู่สายตาประชาชน6 ปีค่ะในการที่แบบทำคลิป TikTok พยายามพยายามแล้วไม่ผ่านค่ะไม่เคยข้ามขีดจำกัดตรงนั้นได้เลยทุกอย่างมันมีครั้งแรกเสมอเขาบอกไว้ว่าวินัยคือ21 วันถ้าวันหนึ่งคุณทำอะไรได้ครบ21 วันซ้ำๆถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตื่นสายเนาะแล้วคุณอยากจะตื่นเช้าคุณตื่น 7 โมงให้ได้ครบทุก21 วันนั่นจะกลายเป็นวินัยเช่นเดียวกันกับที่ทำคลิปทำให้ครบทุกวันวันหนึ่งที่เราไม่ทำเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดไปคุณอยากจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่ามันคือชีวิตแบบแผนตัวเองแล้วมันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณทำให้มันเป็นวินัยเริ่มต้นที่21 วันค่ะ ระหว่างคนที่ไม่มีความมั่นใจกับคนที่มีความมั่นใจแตกต่างกันแน่นอนเลยค่ะถ้าเราไม่มั่นใจคนทุกคนนะคะก็เหมือนโอกาสที่เข้ามาแสงมันส่องมามันก็เปรียบเสมือนโอกาสของคนนะคะโอกาสจะมีให้ไม่กี่คนเท่านั้นถามว่าคุณมีแสงขึ้นมาหรือยังคุณมั่นใจหรือยัง10คนเขาจะเลือกแค่1อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือก10ถ้า10เลือกทั้งหมดก็ไม่ได้เรียกว่าคัดเลือกค่ะเขาจะคัดใครอะคะเขาคงไม่คัดคนที่ไม่มั่นใจไหมคะหรือถ้าคุณมีของดีอยู่ในตัวแล้วคุณไม่แสดงออกมามันก็ไม่ต่างอะไรกับนักร้องที่เสียงดีแต่ไม่มีเวทีให้ยืนคนที่มีความมั่นใจกว่าจะโตเร็วกว่าในองค์กรเขาจะกล้า present ความสามารถตัวเองออกมาในขณะที่คนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีความสามารถเหมือนกันแต่ไม่กล้าแสดงออกคำว่าแสดงออกไม่ใช่แบบต้องแวบแวบแวบไม่ใช่นะคะการแสดงออกคือแค่มั่นใจในตัวเองกล้าคิดเคารพความรู้สึกตัวเองนั่นแหละค่ะคือความมั่นใจและดังนั้นเจ้านายจะมองเห็นใครก็ต้องมองเห็นคนที่แสดงความคิดเห็นคุณเก่งแต่คุณเก็บความคิดอยู่นะเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเก่งถูกไหมคะการที่คุณเก่งคุณต้องแสดงออกมาให้คนเขารู้ว่าคุณเก่งไงวันหนึ่งเจ้านายจะเลือกโปรโมทคนอยู่3คน เก่งหมดเลย3คนมีคนนึงกล้าแสดงออกเจ้านายจะเลือกอีก2คนไหมคะคนที่ไม่เก่งก็ต้องเลือกคนที่กล้าแสดงออกมาเพราะเป็นตัวแทนให้เขาได้ถูกไหมคะ เวลาจะพูดอะไรเขาต้องเลือกคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอยู่แล้วค่ะน้องๆหลายๆคนน่ะจะติดกับอยู่คำพูดที่ว่าฉันไม่อยากขายตัวเองอ่ะ คนเรามันต้อง present ไม่งั้นขายของไงคะเป็นธรรมดาเปรียบเสมือนเราเป็นเหมือนของสินค้าชิ้นหนึ่งเดินเข้าไปสมัครงานไม่ต้อง present เขาถามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรได้ ไม่มีเลยค่ะทำเป็นไม่รู้ค่ะใครเขาจะเลือกคุณคะนุกไปสัมภาษณ์งานอยู่ครั้งหนึ่งนุกอยากได้ทำงานบริษัทนี้มากเป็น Product Marketing เป็นงานที่นุกต้องการเลยเขาก็สัมภาษณ์เราว่าเฮ้ย ทำไมถึงอยากจะทำงานที่นี่นุกบอกนุกชอบเทคโนโลยีนุกอยากจะทำงานนุกคิดว่าความรู้ที่นุกมีเนี่ยน่าจะช่วยพัฒนาองค์กรได้เขาบอกว่าแต่ไม่มีประสบการณ์อ่ะนุกบอกว่าโอ้โหคำพูดนี้นุกโดนมาตลอดที่สัมภาษณ์นุกเป็นเด็กจบใหม่ค่ะนุกบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะหนูเป็นเด็กจบใหม่ค่ะหนูจะมีประสบการณ์ได้ไงคะไม่มีใครให้ประสบการณ์หนูเลยสักที่ แล้วถ้าพี่ไม่ให้ที่ไหนเขาจะให้หนูไปสมัครงานที่หน้าเขาก็บอกเขาต้องการประสบการณ์2ปีที่นี่ก็ขอประสบการณ์2ปีที่นี่ก็ขอประสบการณ์2ปีที่นี่ขอ3ปีใครเป็นคนที่แรกที่ให้หนูคะถ้าวันนี้พี่ให้หนูพี่จะเป็นประสบการณ์ที่แรกในชีวิตหนูค่ะเวลาหนูจะเขียนเรซูเม่ที่ไหนพี่จะอยู่บริษัทแรกเลยค่ะเรียกว่า present ตัวเองไหมคะนี่นุก present ตัวเองหรือเปล่านุกไม่รู้แต่นุกเป็นคนตรงไปตรงมานุกแค่บอกถ้าวันหนึ่งนุกจะเขียนเรซูเม่อีกสัก10ที่มันเปลี่ยนที่แรกไม่ได้นะคะบริษัทพี่จะเป็นบริษัทแรกที่นุกเขียนในเรซูเม่ทุกบริษัทที่นุกไปสมัครงานเขาบอกอ่ะจริงจบค่ะก็คือเขารับนุกเข้าทำงานถามว่าต้อง present ไหมมันต้อง present ค่ะถ้าไม่ต้อง present แล้วใครจะเลือกเราไหมคะคำว่ามั่นใจจะเกิดขึ้นหลังจากการเคารพตัวเองคนเราอ่ะก่อนที่เราจะไปให้เกียรติคนอื่นเราควรจะต้องให้เกียรติตัวเองเรามองว่าเราทำได้ตื่นเช้ามามองกระจกทุกวันวันนี้ฉันจะมีชีวิตที่สดใส ฉันจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ฉันจะทำในวันนี้เราตั้งต้นด้วยความมั่นใจเนี่ยความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่เราออกจากบ้านของวันนี้เราไม่รู้จะทำอะไรเราไม่รู้ไปไหนแล้วสร้างกำลังใจให้ตัวเองตั้งแต่เราจะออกจากบ้านแล้วเราทำอะไรเราก็สำเร็จเพราะเราเคารพตัวเองตั้งแต่แรกดังนั้นพอเรามั่นใจในตัวเองแล้วอะบนพื้นฐานที่ว่าเราไม่ได้เอาเปรียบใครนะใครถามอะไรมาเราแค่ตอบตามความรู้สึกที่เราออกไปแต่คำพูดที่เราออกไปถ้ามันแรงเกินไปมันลดเลเวลได้เคารพความรู้สึกข้างในว่าเราคิดยังไงค่ะแต่ถ้าคิดเราไม่กล้าพูดสำหรับตัวนุกอ่ะมันคือการไม่เคารพตัวเองวันเนี้ยถ้าคุณถามตัวเองว่าเป้าหมายคุณอีก10 ปีอ่ะคุณอยากจะเป็นอะไร skill ของคุณอ่ะหนึ่งในนั้นมันต้องมีความมั่นใจไหมถ้าคุณคิดว่ามีนุกอยากให้คุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เริ่มจากชีวิตประจำวันเริ่มจากการตื่นขึ้นมาส่องกระจกแล้วบอกว่าวันนี้ฉันจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จฉันจะเคารพตัวเองฉันจะกล้าแสดงออกฉันจะกล้าพูดในสิ่งที่ฉันคิดว่ามันถูกต้องและไม่เบียดเบียนใครนุกคิดว่าวันนั้นอ่ะชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ